สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับพลิกชีวิต จากหนี้สินสู่ความมั่งคั่ง ด้วยเกษตรผสมผสาน ลงทุนน้อยกำไรปัง ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมคะ แต่ทำได้จริงค่ะ เป้าหมายการเรียนรู้ของเราในวันนี้คือ เข้าใจหลักการเกษตรผสมผสานอย่างง่าย ลงทุนน้อย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างรายได้ ปลดหนี้ และสร้างความมั่นคงในชีวิตได้ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญ หลายคนอาจมองว่าการทำเกษตรต้องใช้เงินทุนเยอะ ต้องมีที่ดินผืนใหญ่ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่เกษตรผสมผสานจะเปลี่ยนความคิดของคุณค่ะ เพราะเป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสานหลายๆชนิดในพื้นที่เดียวกัน ช่วยลดความเสี่ยง ลดต้นทุน และเพิ่มรายได้ค่ะ เนื้อหาหลักของเราวันนี้จะแบ่งเป็น 3 จุดหลักๆ ค่ะ จุดที่ 1 เกษตรผสมผสานคืออะไร เกษตรผสมผสานคือการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และทำการเกษตรอื่น ๆ ร่วมกันในพื้นที่เดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่ไข่ และขุดบ่อเลี้ยงปลา ทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่เดียวกันได้เลยค่ะ ข้อดีคือ พืชช่วยบังร่มเงาให้สัตว์ มูลสัตว์เป็นปุ๋ยให้พืช และปลาช่วยกำจัดวัชพืชในบ่อ ลดการใช้สารเคมี ลดต้นทุน และสร้างรายได้หลายทางค่ะ จุดที่ 2 ทำไมเกษตรผสมผสานถึงลงทุนน้อยกำไรปัง ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราปลูกผักชนิดเดียว แล้วราคาผักตกต่ำ เราก็จะขาดทุน แต่ถ้าเรามีทั้งผัก ไก่ และปลา ถึงแม้ราคาผักจะตก เราก็ยังมีรายได้จากไก่และปลามาชดเชย อีกทั้งเรายังสามารถนำผลผลิตที่ได้มาแปรรูปเพิ่มมูลค่าได้อีกด้วย เช่น ทำไข่เค็ม ปลาร้า หรือน้ำพริก เป็นต้น นอกจากนี้เรายังสามารถลดต้นทุนค่าปุ๋ยและยาฆ่าแมลงได้ เพราะเราใช้ปุ๋ยจากมูลสัตว์ และปลูกพืชสมุนไพรไล่แมลงได้ค่ะ จุดที่ 3 เริ่มต้นเกษตรผสมผสานอย่างไร เริ่มจากเล็กๆ ค่ะ สำรวจพื้นที่ที่เรามีก่อนว่าเหมาะกับการปลูกอะไร เลี้ยงอะไรบ้าง เริ่มจากพืชผักที่เรากินเป็นประจำก่อนก็ได้ค่ะ เช่น พริก มะเขือ กระเพรา แล้วค่อยๆ ขยายไปปลูกพืชอื่น ๆ ที่ตลาดต้องการ เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา หรือเลี้ยงสัตว์อื่น ๆ ที่เราถนัด ที่สำคัญคือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ต หนังสือ หรือปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วลงมือทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย คุณลุงสมชายแต่ก่อนทำนาอย่างเดียว เป็นหนี้เป็นสินเพราะราคาข้าวไม่ดี แต่หลังจากหันมาทำเกษตรผสมผสาน ปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ชีวิตก็ดีขึ้นมากค่ะ ตอนนี้คุณลุงมีรายได้ทุกวัน มีเงินปลดหนี้ และมีเงินเก็บอีกด้วยค่ะ สรุปจุดสำคัญ เกษตรผสมผสานเป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสานหลายๆชนิดในพื้นที่เดียวกัน ช่วยลดความเสี่ยง ลดต้นทุน และเพิ่มรายได้ค่ะ แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ไม่ว่าคุณจะมีพื้นที่มากหรือน้อย คุณก็สามารถทำเกษตรผสมผสานได้ค่ะ เริ่มจากการปลูกผักสวนครัวในกระถาง หรือเลี้ยงไก่ไม่กี่ตัวในบริเวณบ้านก็ได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้และปรับปรุงอยู่เสมอ แล้วคุณจะพบว่าเกษตรผสมผสานสามารถพลิกชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ